เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า สวัสดีตอนเช้า เจ้าพี่น้องสุขุสุคนเจ้า วันนี้มากับบรรยากาศวันฝนตกนะเจ้า พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดเจ้า นะ มาเจอแหงรุ่นเจ้าว่ะ วันนี้มันจะ มาหรือเปล่านะเจ้าเนาะ ไป ตอนนี้ฝนก็ลงมาแบบฝอยๆนะเจ้าบรรยากาศ วันนี้มากันหลายคนเจ้า มียายลาบแล้วก็ยายตายเจ้า ยายล่างเด้ยายลาบได้จักดอก เห็ดอีหยัง อู้ยยายลาบบ่เห็นตีนี่
บ่แล้ว
นะดอกนึงน่ะ
มาหัดมาเห็นเห็ด
ไหนในของยายตายอ่ะ
ก็ไม่เห็นเนาะ
ไม่มี
บ่มีเห็ดติ
บ่เห็นยัก
โอ้ยมาคอยหาไป
มันก็บ่เห็น
มันยังเช้าอยู่
มืดอยู่
มืดอยู่มืดอยู่
มืดคนตกนี่
แพงเจ้า เป็นเห็ดบ้าน <laughs> เห็ดบ้าน
มองเข้ามาเลย
เห็ดแดงน้ำหมา เท่าเจ้าบ่อยทำเชื่อเจ้า อันนี้เป็นห้องเห็ดน้ำกวางเจ้า เหมือนเห็ดฟางนะเจ้าเนาะ ดอกเหมือนเห็ดฟางขาเหมือนเห็ดโคนเจ้ารสชาติส่วนตัวให้ว่าลำเจ้า อันนี้ปลาน้ำหนาวนะเจ้า กินได้เจ้าเนาะ เพราะว่าแพงกินอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นปลาอื่นนี่แพงไม่แน่ใจนะเจ้า แต่ส่วนตัวแพงว่า มันลำดี เหมือนมีดแต่บ่ค่อยคม ฝนมันตกเห็ดเปื้อนนะเจ้า เห็ดนาแลเจ้า ดอกกำลังงามนะเจ้า ดอกงามๆเลย เห็ดนาแลเจ้า ไม่ได้ ทำเชื่อเจ้า วันนี้แพงเข้ามาอีกป่านะเจ้า มาลุ้นพออีกป่าทางเจ้า แต่ป่านี้คนก็หลายนะเจ้า เดินสวนกับแพงไปหลายคนเลยเมื่อกี้ เฮาหาขี้เก่าเปิ้นเปิ้นหาขี้เก่าเฮาเนาะ <laughs> โอ้เจอแล้วเจ้า เห็ดผึ้งดอกแรกเลยเจ้า เห็ดผึ้งแดงเจ้า ดอกบานได้อยู่เนาะ เห็ดนั่นแหละเจ้า นั่นแหละก็เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า ฝุ่นมันตกนะเจ้า เอาไปไม้คุ้มก่อน ดอกไหม เห็ดแดงน้ำหมากอะเจ้า เห็ดน้ำเป้ง เจอแล้วเจ้า มาสังเกตกับบ้านนะเจ้าเนี่ย เห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งก็เลือดนะเจ้าเลือดหมู ได้อยู่ มีดอกเดียวนะเห็ดผึ้งเลย อันนี้อีกดอกนึงเห็ดผึ้งเหมือนกัน อีกดอกก็จะนี่ ใช่ละ ได้อยู่ ได้เจ้า มีอันก็เนาะ เจอแล้วเจ้า นี่เจ้าเอาดอกบานนี่ก่อนเนอะ ได้ก่อน โอ้ยเห็ดผึ้งแดงนะเจ้า แต่อันนี้ถ้าจะพอได้ละ เปื่อยละเจ้า อันนี้ครับเชื้อ อมน้ำ นี่เจ้า เห็ดผึ้งแดงขาเน่านะเจ้า ขามันจะเน่า อันนี้ก็แกงลำนะเจ้า รสชาติออกหวาน เจอหมูมันแล้วเจ้า ดอกกำลังงาม แต่ปัดเป็นดอกเดียว แดงขาเน่านะเจ้า ขามันเน่าจะกินได้อยู่ สะออนดอก ดอกนึงเจ้า อันนี้เป็นเห็ดแดงน้ำหมากนะเจ้า เห็ดนั่นได้ดอกนึงเจ้า เห็ด อันนี่กำลังจะออกเจ้า หมูเห็ดดินน่ะ นี่เอาไว้ เอาดอกนี้ นี่น้อยลำเอาไว้ก่อนเจ้า ในนี้อีกดอกนึงเจ้า ดอกเปื่อย ได้อยู่เจ้า เห็ดหายากเอาก่อนเนาะ ดอกนึง เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า แดงน้ำหมากเจ้า ตัวนี้บานละ เห็ดผึ้งเจ้า อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะเจ้า แกงกินรับอยู่ หมูนี่เจ้า สองดอก สองดอกเจ้า เจอพี่ผึ้งนี่อีกดอกนึงเจ้า ผึ้งเหลืองเจ้า นี่กินดีเด้อ บ้านก็ได้อยู่ อีกดอกนึง แดงน้ำหมากเจ้า โดนฝน ใกล้ๆที่ช่างเนี่ย ได้ก่อนอ่ะ อุ้ยบ่ได้ สองดอกเจ้า นี่เห็ดผึ้งทหารเจ้า รสชาติขมนะเจ้าเหมือนกับไข่เห็ดผึ้งทหารตะเกียเจ้า ต้มน้ำมันเหมือนน้อยกะแกงลำอยู่เจ้า เห็นมันพองๆอยู่เจ้า ผึ้งเจ้า อันนี้รสชาติขมนะเจ้า ต้มน้ำมันเหมือนน้อยแกงกันล้ำเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า นี่เห็ดผึ้งเลือดหมูนะเจ้า หรือบางที่ก็ฮ้อนเห็ดผึ้งข้าวกำนะเจ้า แกงลำอยู่นี่ นั่นแหละนี่ดอกของเจ้า งามขนาดเลยเจ้า อุ้ย <laughs> ขา ดอกงามขนาดเลยเจ้า อุ้ยสะอ่อนเหรอใกล้ๆกันเจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า ขายาวมากเลยเจ้า เห็ดผึ้งแดงเจ้า งามขนาดเลยเจ้าพี่น้อง ดอกกำลังงามเห็ดผึ้งแดงขาเน่า หมูมัน
บ่รอดดอก บ่รอด ปีสองปีบ่พอเขา ขนาดที่ตอนเนี่ย ลุงไปเอาพันธุ์มาตั้งแต่นั่น พอได้กินเยอะก็ไม่เชื่ออะไรแล้ว
เห็ดนาแลเจ้า เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า จุ่ม เพื่อนได้อยู่ เจ้านี่ผลงานของแพงวันนี้เจ้าก็มีเห็ดผึ้งนะเจ้าเนาะเห็ดดินนะเจ้าเนาะรวมๆกันนะเจ้าเนาะอย่างละหน่อยเจ้า เกือบเต็มตะกร้าหน่อยนะเจ้าเนาะเห็ดหน้าแรกนะเจ้าหาบ่ง่ายนะเจ้าเดินไกลนะเจ้ากว่าจะได้แต่ละดอกนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากมากหากชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงเนาะทำคลิปต่อๆไปตัวเจ้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวแพงก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า